โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์นะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นเลยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเอาเกมเวลา 5 ทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันทีมจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไบรตันออกสตาร์ทยอดเยี่ยมนะครับชนะ 2 นัดรวด 6 คะแนนเต็มครับเกมล่าสุดบุกถล่มวูฟมา 4-1 นะครับโรเบโตเดอซาบี้มีทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเกมรับก็อดัมเวสเตอร์กับลุยส์ดังเหมือนเดิมนะครับส่วนแดนกลางเนี่ยปาร์เกาโกลสกับมามูดาฮูนะครับก็น่าจะลงตัวจริงส่วนแนวรุกเนี่ยน่าสนใจครับตัวริมเส้น 2 ฝั่งไม่น่าเปลี่ยนนะครับคารุมิโตมะกำลังท็อปฟอร์มเช่นเดียวกับซอลลี่มาร์ชนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยอาจจะเป็นฮูริโอเอนซีโซนะครับหน้าเป้าแดนนี่เวลเบกก็พร้อมลงล่าตาข่ายครับเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมก็สตาร์ทได้ดีเหมือนกันนะครับมี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะทีมใหญ่อย่างเชลซีมา 3-1 ครับเดวิดมอยส์จะหมดสิทธิ์ใช้งานนายเยฟอาเกิดนะครับที่ไปโดนใบแดงจากนัดที่แล้วครับคาดว่าแองเจโลออกบอนนาจะลงเล่นแทนจับคู่กับเคิร์สซูมาครับส่วนแดนกลางครับเจมส์วอร์ดพลาวตัวใหม่ที่เล่นได้ดีด้วยนะครับจะจับคู่กับโทมัสซูเชกส่วนแนวรุกไม่น่าเปลี่ยนครับนำโดยลูคัสปาเกต้าจารอดโบเวนไซอิดเบนรามาครับหน้าเป้าเป็นมิเคอิลอันโตนิโอนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าไบรตันชนะขาด 2 เกมครับในบ้าน 4-0 เกมเยือนบุกชนะ 2-0 นะครับแล้วก็ถ้าย้อนไปดู head to head นะครับเอาง่ายๆตั้งแต่ไบรตันเลื่อนชั้นขึ้นมา 2017 เนี่ยปรากฏว่า 12 นัดไม่เคยแพ้เวสต์แฮมเลยนะครับชนะ 6 เสมอ 6 ครับเรียกว่าเป็นบอลแพ้ทางเหมือนกันครับสำหรับเวสต์แฮมที่มีต่อไบรตันนะครับอย่างไรก็ตามครับก่อนเกมคู่นี้เขายกให้ไบรตันเป็นต่อคือต้องยอมรับว่าฟอร์มสุดยอดจริงครับไบรตัน 2 นัดยิงไป 8 ลูกแต่ว่าเวสต์แฮมก็มีดีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเกมชนะเชลซีนี่ฟอร์มเข้าตาครับโดยเฉพาะฟอร์มของลูคัสปาเกต้าเจมส์วอร์ดพลาวนี่แม่ถือว่าทำงานด้วยกันได้ดีในแดนกลางนะครับดังนั้นเกมแบบนี้คือพี่เจตมองว่าเวสต์แฮมสู้ได้ครับแม้ว่าสถิติจะดูเป็นรองเกิดกันใน head to head ครับแต่ว่าเกมแบบนี้สู้ได้ครับวัดใจเวสต์แฮมมีโอกาสสูงครับจะบุกมาแบ่งแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์เวสต์แฮมเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย